บังเอิญผมก็มีปืนยอดนิยมปืนยาวยอดนิยม ลูกกรดอยู่กระบอกหนึ่งนะครับก็เจ้า 10/22 เนี่ยนะครับ วันนี้ก็มีของเล่นมาแนะนำอยู่สัก2อย่างนะครับ อย่างแรกเป็นรางนะครับตัวราง Picatinny นะครับของ UTG รางนี้ก็คือออกแบบสำหรับเมาส์ 10/22 โดยเฉพาะนะครับ จุดเด่นก็คือ รางเนี่ยจะมีความยาวนะครับมีความยาวขึ้นมาพิเศษ จุดยึดคือที่เดิมนะครับตรงนี้ใช้ไม่ต้องถอด ตัวพันท้ายเดิมออกเลยใช้ยึดข้างหน้า นะครับอันนี้ก็จะทำให้เรามีลูกเล่นในการจะติดอุปกรณ์เข้าไปมากมายนะครับติด rifle scope ข้างหน้าจะมีเมาส์เฉียงเพื่อจะติดไฟฉายหรือว่าจะถอดออกเพื่อติดกล้องจุดแดงอะไรก็แล้วแต่ เป็นตัวที่น่าเล่นตัวหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ซนอย่างผมมี 10/22 แล้วอยากซนแต่ไม่อยากเปลี่ยนสต็อกครับ อันที่2นะครับก็คือขาทรายนะครับขาทรายของ Harris นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ก็คือสามารถปรับซ้ายขวาได้นะครับ เจ้าขาทรายของ Harris เนี่ย ก็ work มากนะครับคือ ผมว่าจริงๆคนที่จะหาขาทรายคงรู้จัก Harris แน่นอน Harris เป็นขาทรายที่ยอดนิยมที่สุดตัวหนึ่งนะครับ ความสะดวกมันก็คือมันสามารถเมาส์เข้ากับตรงต่อหูกวินได้เลยนะครับ mounting ง่ายมากนะครับกระสุนขันเข้ามาปุ๊บขันตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ สามารถพับเก็บได้นะครับ <coughs> พอใช้งาน <coughs> ถ้าเราต้องการยิงปืนยาวอย่าง 10/22 เนี่ยยิงให้เนียนหน่อยนะครับยิงระยะไกลเนี่ยขาทรายมีสิ่งจำเป็นครับแล้วก็ขาทราย Harris เนี่ยก็เป็นทางเลือกที่น่าใช้มากตัวหนึ่งเลย นะครับอันนี้ก็เป็นลูกเล่นอีกอันสำหรับปืน 10/22 นะครับก็คือ เป็นเจ้าราง 10/22 Commando Tactical Quad Rail ของ UTG นะครับ ตัวนี้ฮิตขนาดว่า UTG เคยเลิกผลิตไปช่วงหนึ่งนะครับแล้วสุดท้ายก็ทน การเรียกร้องจากแฟนๆไม่ไหวผลิตมาใหม่นะครับข้อดีครับเห็นเลยว่าใส่เข้ามาปุ๊บเนี่ยมีรางรอบด้าน4ด้านครับอยากจะติดอะไรเข้าไป สำหรับคนซนนะฮะติดสารพัดอย่างติดเข้าไปได้เลยนะครับ สิ่งที่ให้มาอย่างในเจ้าตัวกล่องนี้ก็คือ จะมีประกับยางนะครับกรณีซึ่ง หลายๆท่านเนี่ย ไม่อยากจะจับแล้วมันรู้สึกเจ็บแข็งนะครับเรามีประกับยางเนี่ยใส่ให้เพื่อลด เจ้าทำให้ตัวมันนุ่มนวลเวลาจับแล้วไม่เจ็บมือเท่าไหร่ประกับได้ง่ายถ้าจะชอบโหดๆก็ติดอย่างนี้เลยนะครับก็นับว่าเป็นของเล่นแต่งที่22ที่ ใส่เข้าไปปุ๊บทำให้ท่านใส่ของเล่นไปได้เต็มไปหมดเลย อีกตัวหนึ่งน่าสนใจมากครับ เจ้ารางตัวนี้มันเหมาะสำหรับการเมาส์ ขาทรายแบบที่เป็นหนีบกับรางที่ Picatinny แต่ว่า คนที่เป็นแฟนขาทราย Harris ก็เอ๊ะจะทำยังไง เพราะว่าขาทราย Harris มันติดกับตอหูกวินครับ ทางเลือกนะครับก็คือมี mounting ที่แปลงนะครับจาก ตอหูกวินนะครับให้เป็นรางยึด Picatinny อย่างตัวนี้ของ Promax นะครับก็ งานคุณภาพดีราคาไม่แพงนะครับเอามาปุ๊บใช่ไหมตอนนี้ก็ ข้างบนนี้ก็สามารถจะยึดกับขาทราย ได้แล้วนะครับผมยึดให้ดูครับเนี่ยครับก็หลังจากที่ใส่ตัวอะแดปเตอร์ของ Promax เข้าไปแล้วนะครับเราก็สามารถจะยึดขาทราย ของ Harris นะครับที่ใช้วิธียึดกับตอหูกวินหรือขาทรายประเภทอื่นๆที่ยึดกับตอหูกวินเข้าไปได้อย่างง่ายดายนะครับก็เท่านี้แหละครับของเล่นผม วันยิงสนุกสนุกก็มีขาทรายสักอันนะครับต้องจุดแดงนะครับเท่านี้ก็นั่งยิงเพลิดเพลินได้ทั้งวันแล้ว ขอบคุณครับ